เชิญชวนพี่น้องนะคะมาเที่ยวงานปราสาทรวงข้าวนะคะ ที่วัดประชาคมาราม อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ งานมีวันที่ 28 29 2 วันนะคะ มาดูความตื่นตาตื่นใจ คือมาดูปราสาทรวงข้าวที่สวยๆนะคะ ที่ชาวบ้านได้ทำสวยมากค่ะ จะมีทุกปีนะคะของเดือนมกราสวยมากค่ะดูข้างใน โอ้โหทำจากรวงข้าวหมดเลยนะคะ
ถ้าพูดถึงอะถ้าเอาผ้ามาปูมันธรรมชาติในข้าวร่วงมันจะได้เก็บไปเลย
นี่แหละเขาก็จะมาเก็บเม็ดข้าวไปทำพันธุ์ข้าวสวยมากค่ะ เชิญทุกคนมาร่วมงานนะคะ งานมันมีวันที่ 28 29 นี้นะคะ 28 29 มกราคม 2568 นะคะ สวยมากค่ะ
จะทำเป็นเดือน
ใช้เวลาทำเชิญชวนนะคะ พบกันค่ะ 28 29 นี้
เขาเรียกงานอะไรนะ
ปราสาทรวงข้าวงานกุ้มข้าวใหญ่ กุ้มข้าวใหญ่บอกเขาจะเรียกงานกุ้มข้าวใหญ่นานๆจะได้เห็นทีนะคะ